เห็น้าเห็นผีเสื้อในต้นไม้กําลังบินไปหาเมฆพูนฉันเห็นแมลงต่อทองเกาะอยู่ในต้นไม้บินไ,ไปหาผีเสื้อเป็นเป็นเรียสฉันอยู่แต่ในน้ำฉันอยากขึ้นมาบนยบกบ้างฉันเห็นท่าเกาะอยู่บนต้นไม้

Yeah! <laughs>